My style is ridiculous.
map ต่อไปครับก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet BETA ซึ่ง map นี้ก็เป็น map ที่คล้ายๆเหมือน map เมื่อกี้ก็ monster เนี่ยหรือว่าพวก Skibidi เนี่ยมันก็จะมาแบบว่าเป็น wave ๆไปนะแต่ว่าอันนี้เนี่ย เราสามารถเลือกระดับความยากได้แล้วก็มีตัวละครให้ก็ผมก็ยังไม่รู้ว่ามีตัวละครอะไรมั่งก็ยังปลดล็อกไม่หมดเลยนะฮะ ซึ่งแบบนี้ก็ map ที่ค่อนข้างจะเล่นเพลินอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็คงจะไม่เท่าไอ้3เกมนั้นบนแต่ว่าเอาไว้ S ละกันนะเพราะว่าเกมก็โอเคอยู่ไม่แย่นะครับ map ต่อไปครับก็มีชื่อว่า Skibidi Toilet VS Cameraman map นี้เนี่ยก็ map แนวใส่หน่วย e-sport ก็ทำการเลือกทีมให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกตัวละครแล้วก็เกิดเลยนะครับเกิดไปบวกเลยนะครับแต่ว่า จุดเกิดเกมเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาจะสุ่มทำไมนะคือบางครั้งเนี่ยเราเลือกเป็น Cameraman แต่ว่าเราไปเกิดปุ๊บเกิดพร้อมกับผู้ Skibidi คือแบบ คือเกิดแล้วก็ใส่กันแบบจริงๆเลยคือเกิดแล้วใส่เลยอ่ะ <laughs> คือก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำจุดเกิดให้มันแบบมันสุ่มทำไมก็ไม่รู้นะครับนะแต่เอาจริงในเกมก็ค่อนข้างจะดีนะยกเว้นจุดเกิดที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถึงแม้จุดเกิดจะเกิดมั่วแต่จริงตัวเกมก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ก็เอาไป S ละกันนะเล่นมันอยู่ แต่มันเกิดมั่วมาหน่อย ต่อไปนะครับนะคือ map ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet War นะครับ map นี้เนี่ยก็ map ที่เราสามารถ เปิด PVP เพื่อที่จะต่อสู้กันก็ได้หรือว่าเราจะไปฟาร์มแบบผู้ Skibidi ก็ได้นะครับเพื่อจะทำการปลดล็อกตัวไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ตัวเกมมีแค่แหละ ฟาร์ม Skibidi เก็บ point ปลดล็อกตัว แล้วก็ สู้กับคน แค่นั้นแหละแต่จริงๆเกมก็ค่อนข้างดีนะ แต่ผมคิดว่าหน้า UI มันค่อนข้างรกไปหน่อยนะ map ดูดีนะแต่ UI ลบไปหน่อยไม่ได้แย่เท่าไหร่ชอบอยู่ map ต่อไปครับก็มีชื่อว่า Skibidi Toilet Tower Defense นะครับ map นี้เนี่ยเป็น map ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์แต่ว่าค่อนข้างจะเล่นง่ายจบเกมไวนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือเหมือนเขายังทำด่านยังไม่ค่อยเสร็จหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าด่านมันรู้สึกว่ายังโคตรโล่งเลยคือด่านนี่โคตรโล่งเลยแต่ว่าพวกSkibidi หรือตัวอะไรก็โอเคนะแต่ว่าด่านมันโล่งๆไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าด่านเนี่ยมันโล่งๆไปหน่อยมันไม่ค่อยจะดึงดูดเท่าไหร่ก็เอาไปที่ A แล้วกันนะ map ต่อไปครับก็เป็น map ที่ชื่อว่า Super Toilet โอชื่ออะไรมาอ่านยากจังวะโคตรยาวช่างมันเถอะข้ามแม่ง map นี้เนี่ยก็ map ที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยเพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำด้วยแบบว่าคุณต้องการได้ตัวนี้ต้องทำภารกิจนี้ต้องได้ตัวนู้นทำภารกิจนู้นคือค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นได้เพลินๆนะ แต่ว่าถ้าคุณไปเล่นเซิร์ฟรวมก็ โคตรวุ่นวายมากๆเลยเซิร์ฟรวมนะ <laughs> คือเซิร์ฟรวมคือโคตรวุ่นวายแนะนำว่าเล่นเซิร์ฟวีดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเกมก็ดูดีนะ ไม่ได้แย่ โอเคครับในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับการจานแต่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่าที่เล่นมานะครับเอาล่ะใครเท่านี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกรูไอ้น้องรัก